สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องมือใหม่เห่อรถไถ นะครับโดยกระผมสุนทร คัชกรเนาะ ขอต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้ามาชมสินค้าตัวใหม่ นะครับสินค้าตัวแรกคือยาสีฟันสมุนไพรอัญจันทร์ และสบู่บักขามขมิ้นอัญจันทร์นะครับ สินค้าตัวที่สามครับเป็นอาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ มีสูตรหนึ่งสูตรสอง มีขนาดครึ่งลิตรมีขนาดครึ่งลิตร นะครับ มื้อนี้ช่องมือใหม่เห่อรถไถ ขอนำเสนออาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ ฝาสีเขียว ขนาดหนึ่งลิตร สูตรที่หนึ่งครับ เร่งการเจริญเติบโต แตกรากแตกยอดใบเขียว ฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยว ใส่ได้กับทุกพืชนะครับเด้อ ฝากไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ ฝาสีขาว นะครับ ฝาสีขาว กับขนาดครึ่งลิตรอันนี้เร่งผสมเกสรติดตาดอก นะฮะ แล้วก็ ขั้วเหนียวมันต่อไปนะครับ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ มีสองขนาดให้เลือก นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็หยุดเทปเบิ่งเอาเด้อ มีขนาดการใส่มีอัตราการใส่มีแหล่งผลิตมีแหล่งจัดจำหน่าย นะครับเฮ็ดออกมาแบบมาตรฐาน เพื่อที่สิขายทั่วประเทศ แล้วก็ตอนนี้ก็จัดจำหน่าย หลายร้านนำกัน ในจังหวัดชัยภูมิ เพราะว่า ชื่ออัญจันนี่แบรนด์เครื่องหมายการค้าอัญจันนี่เกิดขึ้นอยู่ที่ชัยภูมิ เป็นของคนชัยภูมิก่อนนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นอยู่เกษตรสมบูรณ์ครับ แล้วก็กระจายมาตลาดในจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ กระจายตลาดทั่วประเทศ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เอาไปใส่เบิ่ง คือ คอนเซปต์ของเฮาก็คือ อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต อย่างเช่นอาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ฝาสีเขียวสูตรที่หนึ่ง นะฮะขนาดหนึ่งลิตรเฮาก็ขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท บ่ได้ขายแพงนะครับ เพื่อให้พี่น้องสบายกระเป๋า พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์เฮาก็อยู่ได้ นะครับบ่ให้พี่น้องบ่รบกวนกระเป๋าหลายวันต่อไป ส่วนสรรพคุณสิดีหรือบ่ดีจังใดนั่น ท่านผู้ชมเอาไปใส่แล้วก็สิรู้เอง คันมันดีก็จังบอกต่อจังใส่ต่อคันมันบ่ดีก็บ่ต้องมาอุดหนุนกันนะครับ มันเป็นหลักสัจธรรมอยู่แล้วเนาะ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ฝาสีขาวขนาดครึ่งลิตร เอ่อ เร่งการผสมเกสร ติดตาดอก ขั่วเหนียวจังซี่ล่ะครับ เพิ่นก็บ่ให้โคหลายเด้ให้โคเอ่อนิดๆหน่อยๆได้ประมาณนี้ล่ะครับ ฉะนั้นฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน หากว่า ใส่ดีก็บอกต่อแนะนำต่อ พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ พญสุนทรคัชกร ช่องมือใหม่เฮอรถไถก็อยู่ได้วันต่อไป ฝากกับพี่น้องเกษตรกรไว้นำแน่ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ นะครับ ฝาสีเขียวขนาดหนึ่งลิตร นะเป็นสูตรที่หนึ่งครับ ฝาสีเขียว ในขณะที่บรรยายไปนี่นะภาพมันก็สิขึ้นบ่ตรงดอกครับท่านผู้ชมครับ ภาพมันก็สิขึ้นบ่ตรงดอก เนาะ ก็จะว่ากันมันต่อไป <laughs> ภาพมันสิขึ้นบ่ตรงดอกครับในขณะที่ภาคฝาสีเขียว ฝาสีขาวอาจสิโผล่ขึ้นไปสิล่ะครับ <laughs> ก็จะว่ากันวันต่อไปนะครับ อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ฝาสีเขียวขนาดหนึ่งลิตร นะฮะเร่งการเจริญเติบโต แตกรากแตกยอดใบเขียว นะฮะฟื้นฟูต้นหลังเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทบ่แพงดอกครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดจำหน่ายตามร้านขาย เคมีเกษตรทั่วประเทศอยู่นะครับแต่กำลังขยายจากชัยภูมิเฮาก่อนไปเรื่อยๆ หรือว่าท่านผู้ชมอยากทดลองเอาไปใส่ก็เอา คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวจัดส่งให้ ก็คงสิช่วงช่วงโปรโมชั่นนี่เนาะ ช่วงโปรโมชั่นนี่ เอ่อโปรโมชั่นอยู่ที่ เอ่อภายในสามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับยังเป็นราคาส่งให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่เด้ออาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ ก็คงสิฟรีค่าส่งเนาะ นะครับหนึ่งลิตรนี่สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทฝาสีเขียวนะครับหนึ่งลิตรเด้อ เอ่อ แล้วก็คงสิฟรีค่าส่งให้ท่านผู้ชมอยู่ครับ นะครับ ส่วน อาหารเสริมพืชอะมิโนอัญจันทร์ ฝาสีขาวขนาดครึ่งลิตรเนี่ยเนาะขายอยู่ที่สองร้อย ห้าสิบห้าบาท นะครับ ในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยคงสิ เป็นราคาส่งให้ท่านผู้ชมอยู่ครับ ฝาสีขาวขนาดครึ่งลิตร เร่งผสมเกสร ติดตาดอกนะฮะ ขวดเหนียวเสร็จแล้วครับ ส่วนสรรพคุณต่างๆก็ไปอ่านเอาครับ อยู่ข้างขวดนั่นแหละ อยู่ข้างขวดอยู่ฉลาก อยู่ไอ้นี่นี่เวลาฉลากมันแล่นผ่านนี่สิท่านก็หยุดเอา เนาะสำหรับ ฝาสีขาว ฉลากมันจะเป็นสีออกทองๆนึงนะนั่นแหละ นะครับ ก็ขายให้พี่น้องเกษตรกรก็เครื่องลิตรก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าบาท ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะเป็นราคาส่งให้เนาะ อาจจะเป็นราคาส่งให้ ก็สิกั้นใจขายให้พู้นล่ะครับ เพราะว่ามันหนักแหม เอ่อ เวลาส่งนั่นแหม เวลามัน มันส่งแล้วมันหนักแหน่จักหน่อยครับ อืม ก็กำลังวางจำหน่ายหลายร้านนำกัน ร้านใหญ่ๆในจังหวัดชัยภูมิเฮาก็อยู่ร้านสิรินำมาการเกษตรนะครับ ใกล้สี่แยก เอ่อ โนนม่วงเนาะ อำเภอบ้านข่าวนี่ร้านชอชัยนรงค์ทรัพย์เกษตรครับ นี่ทางอำเภอบ้านข่าว แล้วก็ตำบลห้วยบงอยู่ร้านโสภาการเกษตรนะครับเด้อ ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองชัยภูมิ เอ่อ อำเภอเมืองชัยภูมิอีกครับ ร้านก้าวหน้าการเกษตรครับ อยู่บ้านห้วยผักหนาม